แต่ก่อนในแหงนมองดูใบยางนะครับ มันเป็นโรคมันจะ ผัดใบแล้วมันจะ หงิกพันนะฮะผมจะเจอปัญหาสารพัดโรค ของยางพารา ไม่ว่าจะเป็นตายนึ่งครับน้ำยางไม่ออกใบร่วงเร็วร่วงบ่อยหน้าดำผัดใบนี่ก็ร่วงซ้ำ ปีที่2นะครับที่ผมใช้ คู่ขวัญวันเดอร์แลนด์ โรคที่เคยเจอไม่ว่าจะเป็นลายสีชมพูเส้นดำเปลือกเน่าครับเริ่มหายหน้ายางสวยหน้ายางนิ่มกรีดง่ายกรีดได้เร็วขึ้น ปัญหายางตายนึ่งหายน้ำยางไหลสะดวกน้ำหนักเพิ่ม ได้เงินเพิ่ม มีรายได้เพิ่มก็มีความสุข สุดยอดครับ ขอบคุณบริษัทออร์แกไนไลท์มากครับผม ที่ทำให้ ผมมีแต่รอยยิ้ม ขอบคุณครับ
เคยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าอนาคตของพวกเรา ต่อไปสิเป็นจั่งใด ปลูกมันสำปะหลังมาเกือบตลอดชีวิตแต่ว่ามีแต่หนี้สิน ปลูกครั้งละเกือบ100ไร่ แต่ว่าได้ผลบ่กี่สิบตัน ตอนนั้นชีวิต เบิดความหมาย เฮ็ดหยังก็บ่มีดีจักอย่าง
สวรรค์มีตานำพาความฝันที่เป็นจริงมาสู่พวกเรา บริษัทออร์แกเนลไลฟ์มาช่วยให้เราปลูกมันสำปะหลังได้ผลผลิตดีถึง30 ตันต่อไร่ด้วยนวัตกรรมในกระบวนการทางชีวเคมีส่งมันลงหัวฝันเป็นจริงผลผลิตดีรายได้ดีครอบครัวมีความสุข
ขอบคุณนวัตกรรมใหม่
ขอบคุณออร์แกเนลไลท์
ขอบคุณอีหลี ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณที่มาช่วยเปลี่ยนรอยน้ำตาของพวกเราให้มาเป็นรอยยิ้ม ขอบคุณหลายๆเด้อ
แอ็กซอนมหัศจรรย์ส่งมันลงหัว30 ตันมันเงินล้าน
ความรู้เรื่องการเกษตรเรียนยังไงก็ไม่จบสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับชาวสวนยางพาราเพราะมีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ สวัสดีครับ พบกับผมมิสเตอร์วันเดอร์แลนด์กับรายการเปิดโลกนวัตกรรมการเกษตรกับออร์แกนิไลฟ์วันนี้ผมเดินทางมาไกลแต่ใกล้กับเขาพระวิหารท่านผู้ชมครับผมก็ยังรู้สึกหวั่นๆอยู่เหมือนกันที่นี่เป็นสวนของคุณสมเกียรติพุทธพิมพ์เป็นสวนยางพาราของคุณสมเกียรติพุทธพิมพ์ เดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของสวนด้วยกันครับ อยู่ไหนนะพี่สมเกียรติ เจ้าของสวนอยู่ไหนเนาะ พี่สมเกียรติครับพี่สมเกียรติครับอ้าวเจอแล้วนะครับพี่สมเกียรติพี่สมเกียรติสวัสดีครับครับพี่สมเกียรติครับผมเดินเที่ยวชมสวนยางพาราของพี่เห็นยางต้นเล็กๆเนี่ยยางอายุกี่ปีแล้วครับพี่
6 ปีครับ
6 ปีนี้แล้วเปิดกรีดมาเมื่อไหร่ครับนี่
ครับ ก็ ต้นปีครับ
เปิดกรีดเมื่อตอนต้นปีท่านผู้ชมครับยางที่นี่ยังไม่เข้าเกณฑ์กรีดแต่ว่าพี่สมเกียรติท่านเปิดกรีดคงด้วยเหตุจูงใจ
ราคาดีครับ
ราคาดีนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นอีกหลายหลายล้านสวนตรงนี้พี่สมเกียรติครับ ปัญหาก่อนที่เราจะกรีดเนี่ยกับยางต้นที่อายุยังไม่เปิดกรีดแรกๆเนี่ยพี่เจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ก็ ยางมันกรีดนานมาแล้ว มันไม่ค่อยออกนะครับ
น้ำยางไม่ค่อยออก
น้ำยางไม่ค่อยออก
น้ำยางไม่ค่อยมี
ครับเปลือก
เปอร์เซ็นต์น้ำยางเหรอครับพี่ครับ
ก็น้ำเปอร์เซ็นต์น้ำยางก็จะเบามากครับ
เบามากนะครับเปอร์เซ็นต์น้ำยางเบามากน้ำหนักไม่มีเลยแล้วก็หน้ายางเป็นยังไงบ้างครับพี่เกียรติ
เบามาก หน้ายางนี่จะดำแล้วก็มัน แข็งเปลือกจะแข็ง
เปลือกแข็งเปลือกบางจนเกิดความเสียหาย
เปลือก ครับผมครับ
ก็เลยได้ค้นหาวิธีมาช่วย
ใน ครับผม
ท่านผู้ชมครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับสวนยางพาราเล็กๆนั่นก็คือหลังจากเปิดกรีด เปลือกยางแห้งหน้ายางสูญเสียเกิดความเสียหายขึ้นพี่สมเกียรติท่านได้ค้นคว้าหาผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยดูแลสวนยางพาราของท่านแล้วท่านไปพบกับวันเดอร์แลนด์ที่เว็บไซต์ ของออร์แกนิไลท์นะครับแล้วก็ท่านก็ได้นำผลิตภัณฑ์เข้ามาสู่สวนของพี่สมเกียรติเองนะครับพี่สมเกียรติครับหลังจากที่ได้ใช้คู่ขวัญวันเดอร์แลนด์สิ่งที่เกิดขึ้นกับหน้ายางของพี่เป็นยังไงบ้างช่วยเล่าให้กับเกษตรกรได้รับทราบด้วยครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็ รู้สึกว่าจะยาง ออกมาตามปกติเหมือนที่เปิดแรกๆแล้วก็
ออกตามปกติ อ๋อเหมือนแรกเปิดครับพี่
เปลือกยางจะนิ่มขึ้น
เปลือกยางจะนิ่มขึ้น
ครับและนิ่มขึ้นยางจะไหลทั่วเต็มหน้าแต่ก่อนมันจะออกเป็นช่วงๆนะครับ
อ๋อออกหัวออกกลาง
ออกหัวออกซ้ายออกกลางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆไม่ออกไปเรื่อยๆครับผม
ออกอ๋อ ออกไม่ครบ อ๋อยิ่งกรีดแทนที่จะได้ผลผิดยิ่งกรีดยิ่งหาย
ครับผมก็มีบางต้นที่ต้องเปลี่ยนหน้าขึ้นมากรีดข้างบนทีนี้ไม่
เปลี่ยนหน้าใหม่ทั้งที่ยางก็ยังอายุเล็กๆต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ
ครับ ก็ใช่ครับอย่างตัวอย่างก็มีอยู่ข้างในสวนนะครับ
อ๋อตัวอย่างก็มี
เพราะ มันไม่ออกพอตรงนี้กรีดไปได้สัก4
ไม่ออก
5 6 มีดมันก็ไม่ออกแล้วก็เปลี่ยนมาอีกด้านหนึ่งมันมีอยู่ข้างในหลายต้น
อ๋อหลายต้นเหมือนกัน
ครับผม
แต่ว่าพอได้ใช้วันคู่ขวัญวันเดอร์แลนด์เข้าไปช่วยแล้วหน้ายางออกเต็ม หน้ายางน้ำยางออกเต็มหน้า
ครับผม
แล้วหน้ายางสวยเปลือกยางนิ่ม
ใช่
แล้วเปอร์เซ็นต์น้ำยางล่ะครับพี่ครับ
เปอร์เซ็นต์น้ำยางก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นมากแต่ก่อนนี้ถ้าใส่4 ลิตรนี่จะได้แค่8 ขีด9 ขีด
อ๋อหมายถึงยางแผ่นอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่
แต่ตอนนี้ ครับผมทำยางแผ่นทีนี้พอใส่4
ยางแผ่น
ลิตรตอนนี้ก็คือจะอยู่ที่ กิโลหนึ่งกับ2 ขีด
กิโลหนึ่งกับ2ขีด
ครับหรือมากกว่านั้น
หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป
ครับ ก็ยังแปลกใจอยู่ยางเล็กมัน
อ๋อ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือความจริงที่ปรากฏกับสวนยางพารานวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นได้เสมอปกติเราทำน้ำยางที่4 ลิตรได้น้ำหนักเพียงแค่8 ขีดหรืออาจจะ1 กิโลนะครับแต่ว่าพอใช้คู่ขวัญวันเดอร์แลนด์เข้ามาช่วย4 ลิตรเหมือนกันแต่ได้1 โล 2 ขีดหรือ1 โล 4 ขีดในบางช่วงนี่คือความจริงที่ปรากฏกับต้นยางพาราเล็กๆและยังมีอีกหลายล้านสวนที่กำลังประสบปัญหาตรงนี้ผมมั่นใจว่าคู่ขวัญวันเดอร์แลนด์คือทางออกสำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมข้างในเดี๋ยวให้พี่สมเกียรติพาชมข้างในอีกบางต้นนะครับที่มีการเปลี่ยนหน้ากรีดเรียนเชิญข้างในครับ ดูได้จากต้นนี้
คือต้นนี้นะครับ
เป็นยังไงครับพี่ครับใช้คู่ขวัญวันเดอร์แลนด์
ครับ ครับผมที่เริ่มใช้ก็กรีดมันเริ่มออกก็คือกรีดไปเรื่อยๆแล้วก็
ครับ
รักษาไปเรื่อยๆนี่ก็เพิ่งหยุด
ครับ
ได้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ
เพิ่งหยุดได้2 อาทิตย์ท่านผู้ชมครับตรงนี้คือร่องรอยที่ใช้ผลิตภัณฑ์คู่ขวัญวันเดอร์แลนด์สิ่งที่ผมปรากฏเห็นก็คือเปลือกยางหนาขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่ครับ
ใช่ครับหนาขึ้นหนาขึ้นมาก
แล้วช่วงที่น้ำยางไหลเต็มหน้า
ไหลเต็มหน้าครับ
ไหลเต็มหน้าแล้วน้ำหนักยาง
ดู ดีเหมือนกัน เหมือนยางที่
เปิดกรีดใหม่ๆ
ครับ เหมือนยางต้นใหญ่นะครับ
โอ้เหมือนยางต้นใหญ่อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับพี่
คือจะเข้มมันจะข้นถ้าเราเก็บสายหน่อยนี่จะ เป็นขี้ยาง
โอ้เป็นขี้ยางเป็นยางก้อนถ้วยไปเลยอย่างนั้น
ดูต้นถ้วย ครับผม ต้อง พอนั่นก็ต้องรีบเก็บในตอนกลางคืน
อ๋อแล้วพอใช้ไปต่อเนื่องแล้วพี่เกิดความรู้สึกมั่นใจยังไงกับคู่ขวัญวันเดอร์แลนด์ ที่ได้ใช้กับผลิตภัณฑ์คู่นี้กับหน้ายางที่ปรากฏต่อหน้าเดี๋ยวนี้
ผมมั่นใจมากครับเพราะว่าผมแค่พ่น ครั้งเดียวนี่ผมจะเห็นผลขึ้นมา หลายๆอย่าง
หลายๆอย่าง
เปลือกนี่จะนิ่มขึ้นภายในพ่นครั้งแรก
ครับ
นี่คือเพราะว่ายางมันอาจจะเล็กด้วยมั้งผมก็ไม่รู้นะ
ก็มีส่วน
ครับผมแล้วทีนี้ไอ้ถ้าครั้งสองครั้งสามมายางจากที่ออกเป็นจุดเป็นช่วงมันก็จะเริ่มออกเต็มขึ้นเต็มขึ้นอันนี้ครับนี่คือสิ่งที่เจอจริงๆ
ครับ อันนี้ สิ่งที่เจอจริงๆ ท่านผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ของเกษตรกรที่ประสบปัญหาจริงเกี่ยวกับการเปิดกรีดยางก่อนเกณฑ์แล้วประสบปัญหาแล้วสามารถหาทางออกได้คุณสมเกียรติที่อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานี ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คงจะค้นพบทางออกเหมือนกับพี่สมเกียรติในวันนี้ต้องขอบคุณพี่สมเกียรติเป็นอย่างมากขอบคุณครับ
แต่ก่อนในแหงนมองดูใบยางนะครับมันเป็นโรคมันจะ ผัดใบแล้วมันจะ หงิกพันนะฮะผมจะเจอปัญหาสารพัดโรค ของยางพารา ไม่ว่าจะเป็นตายนึ่งครับน้ำยางไม่ออกใบร่วงเร็วร่วงบ่อยหน้าดำผัดใบนี่ก็ร่วงซ้ำ ปีที่2นะครับที่ผมใช้ คู่ขวัญวันเดอร์แลนด์ โรคที่เคยเจอไม่ว่าจะเป็นลายสีชมพูเส้นดำเปลือกเน่าครับเริ่มหายหน้ายางสวยหน้ายางนิ่มกรีดง่ายกรีดได้เร็วขึ้น ปัญหายางตายนึ่งหายน้ำยางไหลสะดวกน้ำหนักเพิ่ม ได้เงินเพิ่ม มีรายได้เพิ่มก็มีความสุข สุดยอดครับ ขอบคุณบริษัทออร์แกไนไลท์มากครับผม ที่ทำให้ ผมมีแต่รอยยิ้ม ขอบคุณครับ
เคยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าอนาคตของพวกเรา ต่อไปสิเป็นจั่งใด ปลูกมันสำปะหลังมาเกือบตลอดชีวิตแต่ว่ามีแต่หนี้สิน ปลูกครั้งละเกือบ100ไร่ แต่ว่าได้ผลบ่กี่สิบตัน ตอนนั้นชีวิต เบิดความหมาย เฮ็ดหยังก็บ่มีดีจักอย่าง
สวรรค์มีตานำพาความฝันที่เป็นจริงมาสู่พวกเรา บริษัทออร์แกเนลไลฟ์มาช่วยให้เราปลูกมันสำปะหลังได้ผลผลิตดีถึง 30 ตันต่อไร่ ด้วยนวัตกรรมในกระบวนการทางชีวเคมีส่งมันลงหัว ฝันเป็นจริง ผลผลิตดี รายได้ดี ครอบครัวมีความสุข
ขอบคุณนวัตกรรมใหม่
ขอบคุณออกแนวไล่
ขอบคุณอีหลี ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณที่มาช่วยเปลี่ยนรอยน้ำตาของพวกเราให้มาเป็นรอยยิ้ม ขอบคุณที่หลายเด้อ
แอ็กซอนมหัศจรรย์ส่งมันลงหัว 30 ตัน มันเงินล้าน
ท่านผู้ชมครับช่วงรู้ลึกรู้จริงกับวันเดอร์แลนด์วันนี้ผมอยู่ที่สวนยางบ้านโนนสวรรค์อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ติดกับเขาพระวิหารที่ว่าไกลมากๆแล้วผมมีโอกาสได้ต้อนรับแขกรับเชิญ ยิ่งเดินทางมาไกลกว่านั้นอีกนะครับจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคุณอดินันท์นาทองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอดินันท์ครับ ช่วงตะลุยสวนผมพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมสวนยางพาราที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์กรีด
ครับ
ด้วยแรงจูงใจเรื่องราคาทำให้ชาวสวนทำให้เกษตรกรเริ่มต้นกรีดยางพาราทั้งที่อายุยังไม่ถึงวันเดอร์แลนด์มีวิธีช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้างครับพี่
ก็จริงๆแล้วขบวนการการกรีดยางได้เนี่ยมันจะต้องได้รอบวงของมัน
ครับ
รอบวงของยางได้จริงๆก็คือ50เซน
50 เซนครับพี่
ครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็คือได้7ปี
7 ปีถึงเปิดกรีดได้
แต่เดี๋ยวนี้บางคน แต่บางคนมันยังไม่ถึงไง
อ๋อ
ด้วยราคายางที่ผมยอมรับว่าราคายางมันสูงทุกคนเลยไปเปิดกรีดก่อนแต่ที่ไปเปิดกรีดก่อนเนี่ยขบวนการให้น้ำยางมันเนี่ยยังไม่สมบูรณ์
ครับ ครับผม
มันเหมือนเด็กไม่พร้อมที่จะมีบุตร เพิ่งเมื่อเริ่มมีประจำเดือนมาอย่างเงี้ยแล้วคุณไปอัดเขาไปอะไรเขาก่อนอย่างเงี้ยมันก็เลยขบวนการก็คือน้ำยางให้เปอร์เซ็นต์ไม่เต็มที่
ครับ ครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือจะเกิดเรื่องโรค
เรื่องโรค
โดยเฉพาะโรคหน้ายางที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าใครเข้าใจว่าถ้าโรคเกิดขึ้นเนี่ยเรามีขบวนการแก้ไข
ครับผม
โดยใช้ผลิตภัณฑ์วันเดอร์แลนด์
ครับ
เราไปสเปรย์เอาไปพ่นไปฉีดโดยการเพิ่มภูมิต้านทานหรือสร้างสารเติมเต็ม
อ๋อแสดงว่าวันเดอร์แลนด์มีกระบวนการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้อย่างนั้นครับพี่
ครับ ใช่
ครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะมาเข้าใจในอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเราจะเอาตั้งแต่ยางเล็กเนี่ยเขาบอกว่า 7ปีกรีดได้เนี่ย
ครับ ครับ
โอ้ยรอกันไม่ไหว
ครับ
ถ้าลูก7ปีจะเข้าโรงเรียนเงินทุนไม่มีพอฉะนั้นเราจะเอา5ปีกรีดได้เนี่ยเรามีโครงการแล้ว
ครับ ครับ เรามีโครงการ
5ปี50เซนกรีดได้
5 ปี 50 เซนกรีดได้เป็นโครงการของวันเดอร์แลนด์ครับพี่
กรีดได้ครับ เป็นโครงการของวันเดอร์แลนด์เลยนะครับทีนี้โครงการจะมี1ก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างดิน
ครับ อ๋อเริ่มต้นจากการดูแลโครงสร้างดิน
ครับ โครงสร้างดินก่อนอันดับแรกนะครับโครงการที่2ก็คือทำออกซิเจนดิน
ครับ ออกซิเจนดิน
โดยเฉพาะรากของยางพาราต้องการออกซิเจน
ครับ
โดยปกติเนี่ยภาวะร้อนหรือแล้งขนาดนี้มันดินเนี่ยมันแล้งมากๆมันไม่มีออกซิเจนมันแน่นทึบ
ครับ
นะครับก็เลยทำให้เกิดการให้ออกซิเจนที่ดินนั่นคือข้อที่
ครับ
2ข้อที่3ก็คือให้เรื่องระบบฮอร์โมนเราไม่ได้ฉีดพ่นทางใบด้วยนะฮะเราให้ทางดิน
ฮอร์โมน ให้ทางดินด้วย
ให้ทางดินด้วยอีก
โอ้มีกระบวนการให้ฮอร์โมนทางดินด้วย
ขบวนการให้ฮอร์โมนทางดินด้วย
ครับ
ยังมีขบวนการให้ฮอร์โมนเสร็จขบวนการให้ธาตุอาหารหรือสารอาหาร
ให้ธาตุ อ๋อ
ที่พืชมันมีไม่พอ
ครับ
โดยการสังเคราะห์แสงขบวนการให้เรื่องของผลผลิตเป็นน้ำยางเนี่ยมันไม่พอแต่เรามีสารเติมเต็มอย่างนี้อีก
ครับ อ๋อ
เขาเรียกว่าสารเติมเต็มหรือสารพลังงาน
ครับ
แต่ข้อสำคัญที่สุดคือข้อที่ 5ข้อสำคัญข้อที่ 5 ครับเพราะข้อที่5นี่คือการเรื่องของการให้วัคซีน
ข้อสำคัญ ยังมีข้อสำคัญที่สุด ให้วัคซีน
หรือภูมิต้านทาน
อ๋อการสร้างภูมิต้านทานด้วยวัคซีนอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่
ครับผม ใช่คือว่าวัคซีนเลยถ้าวันนี้เนี่ยเราไม่มีภูมิต้านทาน
อ๋อ ครับ
สภาวะความเสี่ยงกับอากาศที่ปรวนแปรอย่างนี้
ครับ
เอาวัคซีนของเราเข้าไปมันจะทำให้เกิดขบวนการต้านโรค
ครับ
ถ้าพืชไม่เป็นโรคต้องให้ผลผลิตเราได้แน่
ครับ
แต่วันนี้ถ้ามันเป็นโรคหรือป่วยน้ำยางก็ออกมาไม่ดีครับคุณอัครวัฒน์
พี่ครับแล้วระหว่างการเปิดกรีดก่อนเกณฑ์
ครับ
หรือว่าที่ เกษตรกรเปิดกรีดมาแล้ว
ครับ
กับหลังจากที่รอให้ครบ7 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
ความแตกต่างมันคืออะไรหรือว่าเมื่อเปิดมาแล้วเนี่ยมีวิธีป้องกัน ข้อแตกต่างตรงนี้คือยังไงบ้าง
โอ้ยอย่างนี้ผมบอกเลยคุณอัครวัฒน์ครับ
ครับ
ในขณะที่เขาเปิดกรีดแล้ว มันไม่ไปเป็นข้อที่5ที่ผมบอกเมื่อสักครู่
ครับ
ข้อที่5ก็คือการให้วัคซีนทางเปลือกเลย
ให้วัคซีน ทางเปลือก
ทางรอยกรีดเลย
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเข้ารอยกรีดแล้วเนี่ยเราบาฟมันอย่าให้โรคเข้าหนึ่งและความแข็งแรงมันมี
ครับ
ภูมิต้านทานมันมี
อืม ครับ
สารอาหารไม่เต็มสารอาหารไม่เต็มก็คือเราก็มีสารอาหาร
ครับ
ใส่ให้เข้าไปด้วยเพราะอย่างนั้นเขาบอกว่ากรีดยางเล็กเปอร์เซ็นต์จะไม่ค่อยดี
ครับ เปิดหมายถึงเปอร์เซ็นต์น้ำยาง
เปอร์เซ็นต์น้ำยางจะไม่ดี
ครับ
เมื่อเราให้สารนี้ไปเปอร์เซ็นต์จะดีขึ้น
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์ดีขึ้นและที่ตามมาอีกนะฮะถ้าใช้จาก3
ครับ
เดือน4 เดือนผ่านไปเนี่ย
ครับ
ใบที่เกิดเป็นราจะไม่ค่อยเป็นแล้วเป็นน้อยมากๆ
จะไม่ปรากฏเป็นน้อยมาก
เป็นน้อยมากเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสร้างความแข็งแรงทุกอย่างเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปสู่ใบได้เหมือนกันขณะที่เราให้เข้าทางเปลือก
อ๋อ ครับ
นะครับเราไม่ได้ให้ทางรากแต่ให้ทางนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอยากให้เกษตรกรที่เป็นเจ้าของสวนยางเนี่ย
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือดิน
ดินนะครับดูแลเรื่องดินเป็นหลัก
ครับดินเป็นหลักเลยฮะธาตุอาหารต้องให้ครบนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม
ครับ
ของเรามีพร้อม
อ๋อครับผม
โดยเฉพาะออกีนที่ออกมาณปัจจุบันตอนนี้ผมบอกว่าอินทรีย์ในเมืองมนุษย์เนี่ยนะฮะที่ดีที่สุดตอนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันมีทั้งธาตุอาหารอาหารหลักอาหารรอง
ครับ ครับ
อาหารเสริม
ครับ
และยังมีมาเรสที่ฉีดพ่นที่ลำต้นเอาลงทางรากได้อีก
อ๋อเป็น อ๋อ
นี่แหละครับ
เป็นโครงสร้างของวันเดอร์แลนด์ที่พร้อมที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกรเรื่องยางพาราเรามีทางออกนะครับ
ครับ
วันเดอร์แลนด์คือทางออกของทุกท่านสิ่งที่เป็นความรู้คงจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับพี่น้องเกษตรกรช่วงนี้ขอบคุณคุณอดินันท์นาทองมากขอบคุณครับ
ครับ
แต่ก่อนในแหงนมองดูใบยางนะครับมันเป็นโรคมันจะ หัดใบแล้วมันจะ หงิกพันนะฮะผมจะเจอปัญหาสารพัดโรค ของยางพารา ไม่ว่าจะเป็นตายนึ่งครับน้ำยางไม่ออกใบร่วงเร็วร่วงบ่อยหน้าดำผัดใบนี่ก็ร่วงซ้ำ ปีที่2นะครับที่ผมใช้ คู่ขวัญวันเดอร์แลนด์ โรคที่เคยเจอไม่ว่าจะเป็นลายสีชมพูเส้นดำเปลือกเน่าครับเริ่มหายหน้ายางสวยหน้ายางนิ่มกรีดง่ายกรีดได้เร็วขึ้น ปัญหายางตายนึ่งหายน้ำยางไหลสะดวกน้ำหนักเพิ่ม ได้เงินเพิ่ม มีรายได้เพิ่มก็มีความสุข สุดยอดครับ ขอบคุณบริษัทออร์แกไนไลท์มากครับผม ที่ทำให้ ผมมีแต่รอยยิ้ม ขอบคุณครับ
เคยคิดอยู่ตลอดเวลาว่าอนาคตของพวกเราต่อไปสิเป็นจั่งใด ปลูกมันสำปะหลังมาเกือบตลอดชีวิตแต่ว่ามีแต่หนี้สิน ปลูกครั้งละเกือบ100ไร่ แต่ว่าได้ผลบ่กี่สิบตัน ตอนนั้นชีวิตเบิดความหมาย เฮ็ดหยังก็บ่มีดีจักอย่าง
สวรรค์มีตานำพาความฝันที่เป็นจริงมาสู่พวกเรา บริษัทออร์แกเนลไลฟ์มาช่วยให้เราปลูกมันสำปะหลังได้ผลผลิตดีถึง 30 ตันต่อไร่ ด้วยนวัตกรรมในกระบวนการทางชีวเคมีส่งมันลงหัว ฝันเป็นจริง ผลผลิตดี รายได้ดี ครอบครัวมีความสุข
ขอบคุณนวัตกรรมใหม่
ขอบคุณออกกันแนวไร
ขอบคุณอีหลี ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณที่มาซอยเปลี่ยนรอยน้ำตาของพวกเฮาให้มาเป็นรอยยิ้ม ขอบคุณที่หลายเด้อ
แอ็กซอนมหัศจรรย์ส่งมันลงหัว 30 ตัน มันเงินล้าน
ท่านผู้ชมครับเปิดบ้านกับออร์แกนิไลฟ์วันนี้มิสเตอร์วันเดอร์แลนด์พาท่านผู้ชมมาชมศูนย์พัฒนาบุคลากรและขยายธุรกิจที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬตอนนี้กำลังมีการประชุมเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในครับ
ที่ศูนย์พัฒนาบุคลากรและขยายธุรกิจอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬในวันนี้ได้เชิญคุณอดินันท์นาทอง ผู้นำจากทางภาคใต้ และคุณอนันต์จันมณีผู้นำจากทางภาคอีสานเหนือ มาคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันทั้งในเรื่องของสินค้าและปัญหาโรคพืช เพื่อพัฒนาและก็ส่งเสริมการดูแลสมาชิกชาว Organelle Life ในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งในวันนี้ก็มีสมาชิกระดับหัวหน้าทีมหลายท่านนะคะ ให้ความสนใจผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาปรึกษาหารือ แลกเปลี่ยนประสบการณ์การดูแลลูกทีม และการดูแลเกษตรกรในพื้นที่กันทั้งวันเลยล่ะค่ะ
ศูนย์ออร์แกไนไลท์แห่งนี้นะครับเป็นศูนย์ขยายธุรกิจ แห่งแรกของจังหวัดบึงกาฬ เราสามารถให้บริการทั้งจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเซกา อำเภอ บุงค้าอำเภอพรเจริญอำเภอศรีวิไลอำเภอบึงกาฬและอำเภออื่นใกล้เคียง รวมทั้งจังหวัดใกล้ๆ เช่นนครพนม และอุดรธานีและสกลนคร แห่งนี้สถานแหล่งตัวนี้เนี่ย ท่าน สามารถหาความรู้ได้โดยที่ดูที่เว็บไซต์ของ organilife.com แล้วท่านจะได้รับความรู้มากมายในส่วนนั้น อีกอย่างหนึ่ง ในขณะที่เราเปิดศูนย์ตัวนี้เราสามารถแนะนำให้คนอื่นได้มีความรู้เสร็จแล้วสามารถมีธุรกิจของตัวเองได้ และเพิ่มรายได้ของท่าน โดยไม่จำกัด
ท่านผู้ชมครับ รายการของเราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย อย่าลืมติดตามชมรายการเปิดโลกนวัตกรรมการเกษตรกับออร์แกนิไลฟ์ในครั้งต่อไป วันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ